บ้านนาสีดามาแล้วจ้า วันนี้จะพามาตำมะม่วงกินกับข้าวเด้อ วันนี้ใช้เป็นมะม่วงหามจ้ะ ปอกเปลือกออกมาเนี่ยเนื้อก็จะเหลืองงามเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ทำการสับแบบนี้จ้ะ สับเหมือนเส้นมะละกอเลยนี่จ้ะ สับให้ทั่วลูกแล้วก็หั่นออกมาแบบนี้จ้ะ หลังจากนั้นก็ตำพริกกับหัวหอมเข้าด้วยกันจ้ะ สูตรนี้จะใช้หัวหอมเด้อนี่จ้ะ ตำพอแหลกเสร็จแล้วเองก็ใส่เส้นมะม่วงเข้าไปเลย แล้วก็ตำให้เนื้อมะม่วงนิ่มจ้ะ แบบนี้จ้ะ แล้วเองก็เติมเครื่องปรุงลงไปจ้ะ น้ำตาล 2 ช้อน น้ำปลาร้า 2 ช้อน ขาดบ่ได้เลยก็คือผงชูรสจ้ะ ใส่ไปจักครึ่งช้อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีก 1 ช้อนจ้ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันแบบนี้จ้ะ ตำจนเนื้อมะม่วงนิ่มเลยแบบนี้จ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า หลังจากนั้นก็ตักใส่จานได้เลย พร้อมรับประทานจ้ะ สูตรนี้อร้อยอร่อย ลองไปทำดูเด้อจ้า